ก็กราบสวัสดียินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง เลดี้อาร์ต ปรบมือ สำหรับวันนี้เราก็มีภาพฮาๆขำๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ ไปดู เคยเห็นแต่นาฬิกาทราย มีด้วยเหรอ นาฬิกาก๋วยเตี๋ยว เออยุคนี้ก็เป็นยุคของลุง สิ่งไหนที่เราประหยัดได้เราก็ต้องประหยัดอะนะ นี่ ถึงผมจะเมาหนักเจอปลาไหลผมก็เอากลับบ้านได้นะ เออ แต่ว่าปลาไหลตัวนี้มันดูแปลกๆอยู่นะ แม่ถึงบ้านแล้ว เอาถุงมาใส่ปลาไหลให้ด้วย อ๋อเป็นไงบ้างล่ะ ฉันดูดีขึ้นในสายตาคุณหรือยัง อืม ดูดีขึ้นเยอะเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็จะนั่งอยู่เคียงข้างกันตลอดไป เออ แต่วันนี้มัน เมื่อเช้าบอกเมียเตรียมเครื่องแกงไว้ จะไปตกปลา แต่เว้นละ ตกไม่ได้สักตัว อืม แต่กูไม่ยอมเสียฟอร์มหรอกแม่ค้าเอาตัวขนาดนี้สามตัวไม่ต้องชำแหละนะ และเมื่อเมียอยากกินมะม่วงแก้ว แต่ นี่ก็น่าจะใช่นะ พอกลับไปถึงบ้านทำไมกูโดนด่าวะ นี่ผัวฉันบอกให้เอามอไซค์ไปซื้อกับข้าวจะได้ไปเร็วมาเร็ว แต่ตอนนี้ทำไมยังไม่ถึงตลาดเลย มันดูเป็นภาระกูจังเลยเจ้ามอไซค์นี่ ไม่น่าไปเชื่อตามที่มันบอกเลยเฮ้อนี่เพื่อน กูว่ากูโดนหลอกว่ะ โดนหลอกอะไรวะ ครีมกันแดดกูก็ใส่หน้าทุกวัน แต่ทำไมหน้ากูยังดำอยู่เลย หน้ากูก็จะหนักๆ กูว่ากูโดนของปลอมว่ะ เฮ้เพื่อน วันนี้มีปาร์ตี้ไปกินอาหารเย็นที่บ้านของฉันนะ เฮ้อไหนว่าอาหารเย็นไม่มาเสิร์ฟสักที นี่ไงอาหารเย็น โบราณว่าไว้วันไหนมีตุ๊กแกร้องเก้าครั้ง ถือว่าจะมีโชคมีลาภแต่ว่าเมื่อคืนนอนฟังมันร้องทุกคืนอ้า ประตูหนีบมือกู
ไอ้สัส
และนี่คือทักษะในการใช้บ้องอย่างมืออาชีพ และนี่สำหรับกู <laughs> นี่ตั้งแต่หมูแพงเนี่ยมึงอาบน้ำให้กูบ่อยจัง คิดอะไรกับกูปะเนี่ย นั่นไงกูว่าละ มีแต่ไคร้ใบมะกรูดคอยดับกลิ่นให้กูด้วย เออ ขอถามอะไรหน่อยครับ เออ ผู้หญิงมีเซนส์ในการจับผิดกันทุกคนเลยหรือเปล่าครับ แล้วเขาได้เซนส์มาจากไหนล่ะครับ <laughs> ไม่มีหรอกก็เล่นเวียงทุกเรื่อง มันก็ต้องตรงบ้างละ พี่ครับ ทางร้านพอจะมียางพร้อมกระทะบ้างไหมครับ เออ มีครับ จะรับกี่เส้นดีครับ สี่เส้นพร้อมกระทะครับ ขอรูปด้วยครับ
อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ ไอ้สัส
พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า แต่ถ้าหากนงเยา ใส่เหล้าพี่ก็จะไว้ทอน กูว่าแล้วไง เสียงคุ้นๆเหมือนเจ้าอาวาสวัดที่บ้าน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี